ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไม ความรักในเชิงชู้สาวในปัจจุบันนี้ถึงไม่มีความมั่นคงและไม่มีความแน่นอน ไม่มีอะไรที่ คงอยู่ถาวรตลอดไป สวัสดีค่ะ พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยนะคะ ค่ะสำหรับประเด็นในวันนี้ก็คือทำไม ความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว ความรักใคร่ชอบพอกันเนี่ย ถึงไม่มีความมั่นคงและแน่นอนอยู่ในตัวเองเลย สำหรับตัวเรานะคะ ถ้าหากว่า มองตั้งแต่เริ่มต้นว่า ถ้าหากเราเนี่ยมีความรักในวัยเด็ก ในวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะไร้เดียงสา เราเนี่ย ยังไม่รู้ ยังไม่ทราบ และไม่ได้มีจุดหมายเป้าหมาย ไม่ได้มีเรื่อง ไม่ได้มีจุดโฟกัสที่เป็นประเด็นเป็นเป้าหมายให้เราเนี่ย มุ่งมั่นและโฟกัสอยู่กับมันเต็ม 100% ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะหลงไปกับไม่ว่าจะเป็น ความรักในวัยเด็กหรือจะเป็น สังคมสภาพแวดล้อมจะเป็นวัยช่วงวัยของเด็กคนนึงอะไรเงี้ยก็ไม่แปลกเลยกับการที่เราจะหลงไหลทะเลถลายไปกับอะไรที่มันแบบว่าไม่ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่แบบว่า คือเด็กคนนึงอ่ะ ก็จะมีช่วงวัยแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วกับการที่แบบ ความคิดชั่ววูบหรืออะไรที่มัน คาดเดาได้ยาก ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กคนนึงฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กคนนึงจะหลงไหลเพลิดเพลินไปกับอะไรก็แล้วแต่ที่ ส่งผลกระทบต่อตนเองในภายภาคหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็คือความรัก ในวัยที่เติบโตขึ้น บางคนเนี่ย ก็ยังคงพบเจอกับความผิดหวัง อย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด จนวันหนึ่งที่เข้าสู่วัยที่พร้อมสำหรับการมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือคนบางคนเนี่ยให้เวลาให้ความสำคัญคือเต็มที่กับการเรียนการทำงานจนละเลยไม่ได้ให้ค่าให้ความสำคัญกับการมีคู่ชีวิตมีครอบครัวเลยแต่พอวันนึงเนี่ยพอเราอายุ30ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือช่วงวัยที่แบบว่า ก่อร่างสร้างตัวแล้วเริ่ม เป็นวัยที่เข้าสู่การแบบว่าทุกคนจะต้องแบบเริ่มมีทุกอย่างมีบ้านมีรถมี ครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นวัยที่แบบว่าเหมาะสมกับการที่จะเริ่มต้นครอบครัวมีชีวิตใหม่มีชีวิตที่ดีการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลายเป็นว่า คนเหล่านี้ที่เขาเนี่ยไม่เคย ให้ความสำคัญกับจุดนี้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากในมุมมองของเรานะเรามองว่าคนที่มีอายุ30ขึ้นไปเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหา แฟนหาคู่คิดหาคู่ชีวิตค่อนข้างยากเพราะว่า คนในอายุ30บวกบวกบวกเนี่ยเขาจะโฟกัสที่เรื่องการงานและครอบครัวซึ่งอาจจะไม่ได้หมายความถึงครอบครัวที่